ยินดีต้อนรับสู่ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่โนนคำมี โรงเรียนบ้านห้วยไผ่โนนคำมี ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยไผ่ หมู่ 3 ตำบลวังแสง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 118 คน มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 15 คน บริหารงานโดยนายกำธร ชาติดวงผจญ ในการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก ให้มีการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพนั้น ผู้บริหารสถานศึกษา ได้ใช้นวัตกรรม PDCA Model ในการบริหารจัดการได้อย่างมีคุณภาพ PDCA Model ประกอบด้วย P Plan การวางแผน D Do การนำไปปฏิบัติ C Check การติดตาม A Act การดำเนินการ การจัดการศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนบ้านห้วยไผ่โนนคำมี ได้ส่งเสริมผู้เรียนในด้านทักษะอาชีพ โดยจัดทำสิ่งประดิษฐ์เหรียญโปรยทานจากกาบข้าวโพด เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพต่อไป การขับเคลื่อนนโยบายสู่สถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จ คือ นโยบายเรียนดี มีความสุข นโยบายสุขาดี มีความสุข นโยบายการรักษาความปลอดภัย นโยบายลดภาระครู นักเรียน และผู้ปกครอง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของโรงเรียน ทำให้เกิดผลแห่งความภาคภูมิใจ ดังนี้ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่โนนคำมีได้รับรางวัล สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ในปีการศึกษา 2566 และระดับทองในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนผ่านการประเมิน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ 1 ดาว ระดับดีเยี่ยม ในปีการศึกษา 2566 ระดับ 2 ดาว และ 3 ดาว ระดับดีเยี่ยม ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน RT ในปีการศึกษา 2567 สูงกว่าระดับประเทศ มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT สูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2567 ครูและนักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 รวมทั้งสิ้น 18 รางวัล และนอกจากนี้ยังมีรางวัลอื่น ๆ ที่ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่โนนคำมี ขอขอบคุณค่ะ